สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักล้วนๆนะคะ ของเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ จะแบ่งเป็น 3 สถานะนะคะ โสด สถานะยังไม่ชัดเจน และก็เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ขอเริ่มที่ชาวโสดก่อนเลยค่ะ ชาวโสดในเดือนตุลาจริงๆเรียกว่าค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีคนพยายามจะเข้ามาจีบนะคะ หลายวิธีเลยไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาหาเรื่องมาคุยนะคะ มาทำดีด้วยการซื้อของมาให้ มาเปย์นะคะ แต่ชาวมีนดูแล้วไม่ค่อยเปิดใจนะคะ ดูเก็บเนื้อเก็บตัว หลายๆท่านยังออกจากความสัมพันธ์เก่าไม่ได้ ยังทุกข์ใจยังจมอยู่กับความเศร้า เดิมๆอยู่นะคะ อยู่ในช่วงของการทำใจอยู่นะคะ พยายามเบี่ยงเบนความสนใจในด้านของความรัก ไปทำงานไปหาเงินแทนนะคะ แต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่าชาวโสด ในเดือนตุลาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ ชาวมีน ก็เลยทำให้หลายๆท่านนะคะเจอคนเข้ามาจีบ ใช้วิธี108นะคะ รวมไปถึงอาจจะมีคนเจ้าชู้เข้ามาด้วยนะคะ แต่ดูชาวมีนไม่ค่อยสนใจค่ะ ไม่ค่อยสนใจโฟกัสแต่การหาเงิน เพื่อเยียวยาความรู้สึกตัวเองนะคะ เพื่อไม่ให้ไปเสียใจไม่ไปโฟกัสกับความรักเก่าที่จบไปแล้วนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ สถานะอื่นนะคะ มาดูสถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ ชาวมีน สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ถือว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะท่านที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากันงอนกันแล้วมีการบล็อกกันปิดกั้นกันนะคะ เดือนนี้จะได้มีการเคลียร์กัน ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วน ชาวมีนที่ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้มีการน้อยใจเกิดขึ้นกันได้นะคะ ส่วนท่านที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องเขาใส่ใจเราน้อยลง เขาไม่ค่อย เขารักเรารักเขามากกว่าเขารักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้จะดีขึ้นนะคะ อาจจะได้มีการเคลียร์กัน เขาอาจจะรู้ตัวแล้ว อาจจะได้คุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าให้ระวังท่านที่ เป็นคนที่ขี้หึงเกิน จับผิดเกิน อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะนำปัญหามาได้นะคะ ดูจากไพ่แล้ว บางท่านอาจจะเป็นสายแบบจริงจังเกินนะคะ อันนี้อาจจะต้องคุยกันเคลียร์กันนะคะ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคค่ะ ท่านที่มีปัญหาจะได้เคลียร์กันนะคะ ส่วนท่านที่อาจจะเป็นคนจริงจังเกินไป ขี้หึงเกินไปนะคะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเหนื่อยใจนะคะ ทุกข์ใจ อันนี้อาจจะต้องปรับนิดนึงนะคะ เพราะว่าทั้งเราและเขานะคะ ก็ไม่มีความสุขเหมือนกันค่ะ อาจจะคุยกันถอยคนละก้าวต้องปรับกันนะคะ ไม่มีปัญหาพวกนี้ถือว่าดีค่ะ โอเค มาดูท่านที่ เป็นแฟนกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันเลยค่ะ อาจจะต้องมีการปรับกันนะคะ อย่างที่เห็นได้ชัดๆเด่นๆเลยก็คือ มีการปรับจูนกันนะคะ ส่วนที่ขาดส่วนที่เกินนะคะ เป็นการได้คุยกันค่ะ ท่านที่ก่อนหน้านี้ มีการน้อยใจกัน รู้สึกว่าโดนละเลย เรารักเขามากกว่าเขารักเราอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้จะได้คุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ เห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ มันบ่งบอกถึงการได้กลับมาคุยกัน ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ไพ่เด่นมากเลย ถ้าท่านใดที่มีปัญหากันในก่อนหน้านี้เนาะ ไม่ได้เคลียร์กันสักทีนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานเยอะ อันนี้ต้องปรับนิดนึงนะคะ ดูจากไพ่แล้วหลายๆท่านโฟกัสไปกับเรื่องการงานเยอะจนละเลยคู่ของตัวเองนะคะ การงานช่วงนี้ถือว่าไปในทิศทางที่เรียกว่าอาจจะเติบโตหลายๆท่านอาจจะทำหลายอย่างนะคะ มันทำให้เราไม่ค่อยมีเวลานะคะ ละเลยคู่ของตัวเอง ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องมีการปรับนะคะ ปรับ ให้มันมีความเหมาะสม ทำงาน แล้วก็มีเวลาให้คู่ตัวเองด้วยนะคะ ทำงานมากไปไม่ดีกับ คู่ชีวิตหรือแฟนตัวเองนะ เห็นไหมคะหลายท่านถ้าทำงานเยอะเกินไปมันจะเป็นปัญหากับความรักของตัวเองนะคะ คู่ของตัวเองนะคะ ถ้าดูโดยรวมแล้วถือว่าท่านที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ จะได้กลับมาเคลียร์กันคุยกันนะคะ เป็นการเปิดใจที่ผ่านมาอาจจะอัดอั้นนะคะ รอเวลารอเขารู้ตัวนะคะ แต่เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะ เขาเองก็จะมีการปรับนะคะ ถ้าเขาผิดเขาไม่ถูก เขาไม่ใช่นะคะ เขาก็จะมีการปรับให้มันดีขึ้นค่ะ ดูแล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น ถ้าเป็นด้านอื่นๆถือว่าดีค่ะ เรียกว่าได้ปรับแล้วกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีคู่ใดที่กำลังมีปัญหาอยู่ เดือนนี้เป็นเดือนของการเดินออกมาจากปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ความสุขจะกำลังจะมานะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาก่อนหน้านี้คาราคาซังไม่ได้เคลียร์ หลายๆสถานะจะได้เคลียร์นะคะ ไพ่บ่งบอกถึงการไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ใครมีปัญหากันอยู่ คู่ใดมีปัญหากันอยู่ อาจจะหาเวลาไปเที่ยวหรือสวีทกันมากขึ้น อันนี้จะเป็นทางที่ดีนะคะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกถึงมีการน้อยใจกันมาก มีการน้อยใจไม่เราก็เขานะคะ รู้สึกว่าอีกฝ่ายละเลยเรานะคะ ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่นะคะ โอเค มาดูไพ่สรุปกันดีกว่าค่ะ ชาวมีนนะคะ หลายๆสถานะต้องระวังนิดนึงนะเกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะว่าเป็นคนทำงานเยอะ ทำงานจริงจังมากเลยนะคะ อาจจะละเลยคู่หรือคนรักของเรา ทั้งๆที่เรารักเขามากเลยนะคะ กว่าจะรู้อาจจะสายไปก็ได้นะคะ เปิดเมื่อไหร่มันจะมีเรื่องการงานเข้ามา ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ของเรานะคะ ทำงานเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีคนรักนะคะ เราอาจจะต้องมีการแบ่งเห็นไหมคะ บ่งบอกถึงการต้องแบ่งต้องชั่งด้วยว่าอันนี้คืองานนะ แต่เรามีคนรักเราอาจจะต้องแบ่งเวลาให้กับคนรักของเราด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่เห็นไหมคะ แม้กระทั่งฝั่งนี้เองก็ขึ้นใบนี้ขึ้นมานะคะ การงานที่ทำเยอะจนเกินไปนำมาซึ่งปัญหาและความทุกข์ใจนะคะของเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัญญาณอันตรายต่อความรักนะคะโอเค โดยรวมจะประมาณนี้นะคะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ